Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกุมภ์ในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะเอาล่ะและนี่ก็คือ Energy ของชาวกุมภ์นะคะ ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง Nine of Pentacles The Hangman Eight of Swords Two of Cups Nine of Pentacles ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการนิ่งเงียบเพื่อที่จะรอดูนะคะในเรื่องของ สังเกตการณ์นั่นเองนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะคุณอาจจะอยู่นิ่งเงียบใน พื้นที่ของตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึก ค่อนข้างจะอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่มันก็ยังมี เรื่องราวดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะยังมีความรู้สึกว่า เรายังมีหัวใจให้กับใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาคนนั้นก็ยังมีหัวใจให้กับเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะ แต่ว่าจากไพ่สองถ้วยเนี่ยก็จะมาบอกให้รู้นะคะว่ายังไงคนสองคนก็ยังมีหัวใจที่ตรงกันอยู่ เพียงแต่ว่าปัญหาบางอย่างอาจจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกไม่รู้ว่าจะจัดการหรือว่าจะแก้ไขอย่างไรนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราก็ วางแผนที่จะดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะหันกลับมาโฟกัสอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ อย่างเช่น การที่เราจะมาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้แล้วก็พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่พยายามที่จะพึ่งพาในเรื่องของความรักน้อยลง แล้วในเรื่องของความรักก็เลยแบบ อาจจะค่อนข้างที่จะ รอดูปล่อยไปตามสถานการณ์ซะมากกว่านะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามเราก็แบบเหมือนกับว่า เราก็สามารถที่จะมีคุณค่าในตัวของเราเองได้นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแล้วในส่วนของเขา ใครคนหนึ่งคนนั้นนะคะ เขามี energy เป็นอย่างไร Five of Swords King of Pentacles Ace of Swords Seven of Pentacles The Moon เขาคนนั้นนะคะมี energy ของชาวธาตุ ดินพฤษภกันย์มังกรแล้วก็นั้นน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกด้วย เขากับคุณอาจจะเคยนะคะ เหมือนกับเขาอยู่ในช่วงของการสับสนวุ่นวายในใจไปหมดเลยนะ เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวที่แบบ ขัดแย้งกันนะคะ หรือว่ามีคอนฟ lict บางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะ บางคนก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งถกเถียงโต้แย้งกันไปนะคะ แล้วก็แบบว่า รู้สึกว่า ผิดหวังนะคะ แล้วก็เดินหันหลังออกไปในลักษณะที่ว่าปล่อยให้อีกคนนึงมึนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยในหัวใจเขาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงกับความรักในครั้งนี้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะดูแบบเฉยนิ่งหรือว่าไม่ได้ take action อะไรให้คุณรู้สักเท่าไหร่ เขาอาจจะมีความคิดถึงในท่ามกลางความนิ่งเงียบก็ได้นะคะ ในความรักครั้งนี้มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นแบบเหมือนความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นมาเนาะเราก็ทำให้เกิดเรื่องราวที่แบบทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะคะ เขาอาจจะอยากที่จะตัดสินใจบางอย่างในช่วงนี้นะคะ เช่น บางทีก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการตัดสินใจที่อยากจะตัดขาดความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่ด้วยความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่ามันมีความผูกพัน เยอะอยู่มากๆเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เลยเป็นลักษณะที่ว่า ยังไม่แน่ใจกับตัวเองว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ ในเรื่องของ การที่จะตัดใครสักคนออกไป เพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่า เขายังต้องการความรักในครั้งนี้ เพียงแต่ว่าอารมณ์ในช่วงนี้ของเขาอาจจะ ไม่ค่อย เสถียรสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะที่ว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงขุ่นมัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้จะค่อนข้างอ่อนไหวพอสมควร มีในเรื่องของความเหมือนกับ ปัญหาเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจบ้าง หรือระยะทางที่อยู่ไกลกันต่างๆนะคะ แล้วก็มองเหมือนกับว่ายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนั่นเอง เอาละนี่ก็คือ energy ของเขาคนนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร Nine of Wands ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Ten of Swords Four of Pentacles มีในเรื่องของความโกรธเข้ามานะคะ Three of Pentacles Nine of Cups Nine of Pentacles Ten of Pentacles Ace of Wands Ten of Cups และ Queen of Swords จะมีใครบางคนที่จะมีพลังงานแห่งการที่ อยากจะเข้มแข็ง ดุดันขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ โดยเฉพาะธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมานะคะ มันก็มีในเรื่องของ หลายๆอย่างเลยนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ การที่ช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการที่จะวางแผนนะ ในเรื่องของความรักการสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันต่างๆ ตรงเนี้ย นะคะ มันดีมากๆเลย ความรักเริ่มด้วย มีเสน่หา มี passion มาอย่างดีเลยนะคะ เคมีที่ตรงกัน แล้วก็อยู่เป็นประหนึ่งเหมือนคนในครอบครัวที่อบอุ่นรักกันมากๆ แต่ปัญหามันก็อาจจะค่อยๆคืบคลานมาในลักษณะที่ว่า อาจจะมีเรื่องของความเห็นแก่ตัวบางอย่างนะคะ หรือว่าการ หึงหวง ความหวาดระแวงหึงหวงต่างๆพวกนี้นะ หรือว่าเรื่องของครอบครัวที่จะต้องจัดการเยียวยาอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะคะ ที่เป็นปัญหาเข้ามาเนาะ และวันหนึ่งอ่ะมันก็มีเรื่องราวนะคะทำให้ต้องแบบว่า รู้สึกถึงความ เราทั้งรักทั้งโกรธทั้งเสียใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะแบบเหมือนกับ อาจจะปล่อยให้บุคคลอื่นนะคะ บุคคลที่3อะไรก็แล้วแต่เข้ามามีอิทธิพลนั่นเอง แต่มันก็ยังสามารถที่จะ คุยเคลียร์กันนะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของความรักไง ก็ยังคุยเคลียร์กันได้ มีการแบบเหมือนกับโกรธกัน แล้วก็กลับมาง้อต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ผ่านไปนะ ทีนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ย มันเรื่องราวเดิมๆมันอาจจะย้อนกลับมาอีกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ อะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรเงี้ย มันแบบเหมือนกับค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกเหมือนว่ามันค่อนข้างจะเจ็บปวดมากแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่า อาจจะมีคนที่คิดตัดสินใจนะว่าโอเคขอพักเบรกละกันนะคะ อาจจะแบบว่าขอ ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองสักพักอะไรแบบเนี้ยนะคะ อยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะก้าวถอยออกมานะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าโอเค เรายังต้องการกันและกันอยู่หรือเปล่า แต่แน่นอนนะคะ ในนี้มันเหมือนกับว่า10เหรียญเนี่ย ความคาดหวังไง คาดหวังว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นไปได้นะคะ ในครอบครัวที่มันยังมีความมั่นคงอยู่ในนี้ในอนาคตนะคะ ที่จะร่วมกันสร้างไปด้วยกันเนี่ย ก็แน่นอนว่าอยากที่จะจบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ นะคะ มีคนที่แบบเหมือนกับ ถ้ามันดีก็พร้อมจะจบปัญหา ที่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงเนี่ยจะจบให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์ แต่ถ้าหากว่ามองไม่เห็นในเรื่องของอนาคตแล้วความมั่นคงเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีก อาจเลือก ที่จะตัดสินใจว่าฉันจะขออยู่กับตัวเองสักพักอะไรแบบนั้น เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแล้ว ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งนะ เขามีข้อความอะไรในใจอยากจะบอกกับชาวกุมภ์บ้าง I know I made a huge mistake. ฉันรู้ว่าฉันได้ทำความผิดครั้งยิ่งใหญ่ลงไป Please don't come any closer. I'm just not ready now. แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ฉันมากนัก เพราะว่าฉันยังไม่พร้อม Now I'm talking to myself saying how much I really love you. ตอนนี้ฉันก็ <coughs> ถามหัวใจตัวเองดูแล้วล่ะ ก็ได้คำตอบว่า ฉันรักเธอมากแค่ไหน I don't believe in true love ถึงแม้ว่าในอดีตฉันอาจจะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของ รักแท้สักเท่าไหร่นะคะ หรือไม่ค่อยแน่ใจว่า เอ๊ะ แล้วรักครั้งนี้เป็นรักที่แท้จริงหรือเปล่า แต่ในที่สุดฉันก็รักเธอไปแล้ว แต่เรื่องราวต่างๆนะ ที่เธอเคยพูด ว่าฉันหรือว่ามันมีคำพูดบางอย่างเนี่ย ที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่ดีพอ ฉันจึงอยากบอกเธอว่าอย่ามาเสียเวลากับฉันเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ความลับ ที่อยู่ในใจ ของเขานะคะ ที่ กุมภ์ไม่เคยรู้มาก่อน เขาอยากบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนทำให้ทุกอย่างมันพังทลายลงไปยุ่งเหยิงสับสนไปหมด ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันจะต้องกลับมาฮีลตัวเอง เยียวยาตัวเอง ฉันเป็นฝ่ายที่เดินไปจากเธอ เพราะว่าฉัน ไม่อยากให้เธอเป็นฝ่ายที่ต้องเดินออกไปก่อน ฉันรู้ว่ามันมีเส้นบางๆ กั้นระหว่างเราสองคนอยู่ แต่เวลาที่เราไม่ได้คุยกัน ฉันก็แอบมองส่อง เรื่องราวของเธอนะ หรือว่าคอยดูเธออยู่เสมอ เอาล่ะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ว่า ต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ เส้นทางนี้เนาะ sudden event อาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่แบบสายฟ้าฟาดลงมากระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นก็ทำให้เรารู้สึกแบบช็อกตกอกตกใจเสียใจได้นะคะ กับเหตุการณ์ครั้งนี้แบบงงๆอะว่า เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น Am I good enough ในเส้นทางนี้เนี่ยนะคะ จะมีคนที่คอยถามตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันยังไม่ดีพออีกหรอ ฉันดีพอสำหรับเธอหรือเปล่า Hidden Truth แล้วก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่ถูกปกปิดเอาไว้ ความจริงบางอย่างที่ปกปิด และมันอาจจะได้รับการเปิดเผยขึ้น Sweet Temptation อาจจะมีในเรื่องราว โอเค สองคนเนี่ยมีเรื่องของดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่แล้วล่ะ แต่มันก็อาจจะมีบางอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่ยั่วยุจากภายนอกมาทำให้เกิดการลักษณะที่ว่า เฉยเบี่ยงเบนความสนใจของใครสักคนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ทำไมอ่ะ missing in silence นะคะ พอห่างกันก็ต้องรู้สึก คิดถึงในท่ามกลางความนิ่งเงียบ นอนไม่หลับต่างๆ นานานั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Unstable relationship นะคะ มันไม่มั่นคงเลยนะคะ นี่มันคือไพ่อันเดียวกันเนาะ sudden event นะคะ กับ unstable relationship มันเหมือนเป็นไพ่ The Tower นั่นเองนะ มันจะต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนั้น เหมือนตึกที่พังถล่มลงมานะคะ พังมากๆ แล้วก็ ดูมันไม่มั่นคงนะคะ มีรากฐานที่ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะ ความสัมพันธ์นี้ยังมีการที่อยากที่จะไปต่อนะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของอะไรล่ะ 1. ความผูกพันกันมาก่อนเนาะในอดีตชาติอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าโอเค เวลาที่สองคนเจอกันอะ ในครั้งแรกอะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เรามีความรู้สึกเหมือนไม่เคยรู้สึกกับใครคนอื่นมาก่อนอะไรแบบนั้นนะคะ อยากจะไปต่อเพราะว่ามันเป็น true love นั่นเองนะคะ เป็นความรักแท้เกิดขึ้นจากจิตใจที่แท้จริงอะนะ ตรงนี้นะคะ ความรักแท้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าโอเคเราจะ สมหวังหรือว่า ลงเอยกันไปตลอดกาลแต่มันเกิดขึ้นจากหัวจิตหัวใจที่แท้จริงในความรักเนาะไม่ได้แบบโอ้โหหวัง ผลประโยชน์อะไรมากมายตรงจุดนั้นนะคะ แต่ก็มีปัญหาความสัมพันธ์อีกเหมือนเดิมนะ ในเรื่องของ hidden feeling นะคะ <coughs> hidden feeling มากับ hidden truth ด้วยนะคะ ความจริงบางอย่างถูกปิดบังไว้นะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของอันนี้ด้วย การปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง หรือไม่แสดงออกความรู้สึก ไม่เปิดเผยความรู้สึกอะ่ะ มันก็ทำให้อีกคนหนึ่งน้อยอกน้อยใจได้เหมือนกันนะว่าเออแล้วตกลง เขาคิดยังไงกับเรา เขารักเราบ้างไหมอะไรแบบนั้นนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดู Angel ขอคำแนะนำจาก Angel นะคะสำหรับชาวกุมภ์ Love yourself first ถ้าราศีไหนจับไม่ได้ love yourself first นี่น่าจะประหลาดมากเลยนะ สอนให้กลับมารู้จักรัก แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ romantic feeling แต่ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของโรแมนติก ความรู้สึกรักโรแมนติกที่มันเข้ากันได้ดีนะ แล้วก็passion ด้วยนะคะ ถึงแม้ช่วงหลังมันอาจจะดูแบบเหมือนเบาบางลงไปอะไรแบบนั้นก็ตามนะคะ ไพ่แนะนำให้ไปเยียวยาในเรื่องของครอบครัวก่อนนะคะ ใครมีครอบครัวที่ต้องเยียวยาหรือครอบครัวในความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะคะ พยายามเยียวยาโดยดูที่ pay attention to the red flag สัญญาณธงแดงนะคะ ว่ามันเคยแบบ อาจจะมีการเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในจุดที่เราจะต้องไปแก้ไข แต่เราก็ยังไม่ได้แก้ไขมันนั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้อคิดนะคะสำหรับชาวกุมภ์คืออะไร ข้อคิดสำหรับชาวกุม is not safe อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ ยังไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ เพราะมันพังลงสักขนาดนั้นใช่ไหมคะ Believe in yourself เชื่อในตัวเองนะ บางทีคุณอาจจะมีเซนส์สัญชาตญาณบางอย่างนะคะ ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูนะคะว่า สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร หรือว่าเซนส์ลึกๆบอกคุณว่าอะไร Surrender to things you can't control จงยอมจำนนกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้คืออะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ คนอื่นๆนะคะ สถานการณ์อะไรก็ตาม คือถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้เราคงต้องปล่อยมันไปนะคะ เราคงจะไม่แบบไปพยายามไปฝืน สถานการณ์บังคับควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง Learn to wait แล้วก็เรียนรู้ที่จะรอคอยนะ Stop overthinking สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือหยุดคิดมากได้แล้วนะคะ You don't need to know now นอกเหนือจากนั้นเนี่ย อาจจะยังไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมากนักในตอนนี้นะคะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวกุมภ์ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ